ข่าวดี ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ รับเงินทั่วไทย สองพัน บาท รับเงินสดโอนเข้าบัญชีรวดเดียว บัตรคนจน ผู้สูงอายุ ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางได้รับด้วยหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ รัฐบาลห่วงใยอสมเร่งจ่ายค่าเสี่ยงภัย สองพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ชี้เพิ่มสิทธิ์ห้องพิเศษฟรี จะตั้งฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคง เสริมสร้างกำลังใจให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวอสมและอสสทุกคน ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอบแทนให้แก่กลุ่มนี้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สี่ เดือน รับคนละ สองพัน บาท ทั้งนี้เงินดังกล่าวเป็นค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย และเสี่ยงภัยสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของอสมและอสส ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชน ในช่วงระยะเวลาที่โควิด สิบเก้า ยังคงเป็นโรคติดต่ออันตราย รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณเพื่อจ่ายค่าตอบแทนแก่อสมและอสส ตามนโยบายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ไว้ ว่าจะดูแลอสมและอสส ไปจนกว่าโควิดจะหมดไป เนื่องจากช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนั้น อสมมีภารกิจมากขึ้น ซึ่งจะต้องไม่เป็นภาระที่อาสาสมัครจะต้องจ่ายเอง ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันรถ ค่ายา ค่าวัสดุอุปกรณ์การแพทย์ ค่าเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วย และเก็บข้อมูลสุขภาพประชาชนอย่างไรก็ตาม ตามประวัติระยะเวลาในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย อสมและอสส นับเป็นกลไกสำคัญที่สนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป โควิด สิบเก้า ได้ลดระดับจากโรคติดต่ออันตราย เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง รัฐบาลขอขอบคุณการทำงานหนักที่ผ่านมาของอสมและอสส ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เบื้องต้นในระดับชุมชน โดยเฉพาะการดูแล ทั้งมาตรการป้องกัน มาตรการคัดกรอง และมาตรการการดูแลกลุ่มเสี่ยง ที่เจ้าหน้าที่อสมและอสสเป็นด่านหน้าเคาะประตูดูแลถึงบ้าน สำหรับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงและประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จึงไม่สามารถเข้าถึงการให้บริการสาธารณสุขได้ ที่สำคัญคือ อสมและอสส เป็นกลไกสำคัญที่ทำให้สามารถควบคุมโควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตราย มาเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังได้ โดยระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลา สี่ เดือนที่เจ้าหน้าที่อสมและอสส ต่างมีภาระงานที่เสี่ยงภัยเพิ่มขึ้นสำหรับการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ